มาเริ่มกันเลย เปิดมาก็จัดไว้ก่อนเลย ปืนนี่ยิงโคตรดีอ่ะ อ้าววิ่งไปให้โดน
We lost the lead.
เปลี่ยนแม็ก
Heads up. Enemy UAV spotted.
สอง นู่นๆไกลๆมีเฉียวหัวเลย ไปกันบังไว้ก่อน ค่อยๆส่องมาแล้ว ไม่โดนโผล่แล้ว เต็มแม็ก อ้าววิ่งไปไหน ไกลๆ ถ้าไม่เล็งยิงไม่โดนเลยเนี่ย ไปดัน ซองไปไหนครับเรียบร้อย วิดไป เลือดเหลือนิดเดียวเองนู่นหนึ่งตัว เปลี่ยนแม็ก สองต่อหนึ่งตัววิ่งมา ไม่โดนเลย
Changing mag, cover me.
ระเบิดไป เปลี่ยนแม็ก ไกลๆนี่ใกล้ๆซอง โหวิดไป
We're losing this fight. We lost the lead.
ไปนอนกระลากระม่วงต่อ ซอง
Enemy UAV spotted.
ทางเสาโอ้ยเพื่อนโทษที ล่วง
Squad.
ไปหาลูกค้า
Friendly hunter-killer drone deployed.
หนึ่งตัว มาทำไม ไม่น่ามีแล้วมั้งหนึ่งตัว ทางเสา โอ้ยิงโดนรถ
Changing mag.
ซ้ายมือ อุ้ยเอ้ยกระสุนหมด โอ้โหหนีหนี อ้าวหันหลังให้กระโดนสิ โดนเหมือนกัน วิ่งไปไหนวะเนี่ย หลังรถ ค่อยๆย่องไปขวา ไม่โดนเลย ซ้าย เปลี่ยนแม็กพอดีโอ้ สลับปืน โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนจะตาย <laughs> อุ้ยยิงไล่หลังมาเลย เอาออกไปทำไมเนี่ยสลับแม็ก ค่อยๆเปิดช่องไป เล็ง ยิง เรียบร้อยสองตัวเพื่อนจัดการไปแล้ว
UAV online.
เปลี่ยนแม็ก ดัน ขวา ยิง ขวาอีกตัวนึงล่วง
UAV recon ready for deployment.
ค่อยๆขยับไปซ้าย จะต้องเกิด หนึ่งตัวไกลๆ
Enemy UAV spotted.
โอ้ยสลับหลบก่อน ไปค่อยๆเปิดมุมไป ซ้าย ขวา หลบก่อน เปลี่ยนแม็ก พร้อมลุย
We've taken the lead.
ล่วง ขวาสองเลย ไป
Friendly hunter-killer drone deployed.
ไปไหนวะเนี่ย หลังรถมี ขวาโอ้โหเจอระเบิดไปล่วง มาดิ ไกลๆก็ส่องได้นะไม่ใช่ปัญหา แลกกันเลย Stormtrooper ปะเนี่ยยิงไม่โดนเลยเนี่ย ไกลๆยอดยอดยอดล่วงไป เปลี่ยนแม็ก ก็มาดิครับ มาดิอยู่นี่เอาไม่โดนเลยเปลี่ยนแม็ก เอาไหม
We've taken the lead.
มาดิ สลับมีดเปลี่ยนปืน ไปทิ้ง ไปช็อปต่อ หนึ่งตัวข้างหน้า โอ้โห
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. We've taken the lead.
มีอีกไหม ค่อยๆเปิดมุมไปไกลๆหนึ่งตัว
UAV online.
ซอง ยิง
Hunter killer drone on standby.
นี่ก็วิ่งตัดหน้าปืนจัง
Friendly hunter killer drone deployed.
มีไหม ตูมล่วงเจอโดนเข้าไป เอาหันหลังให้ก็โดนเก็บสอง
Taken the lead. Predator missile on standby.
เปลี่ยนแม็ก สองต่อ หนึ่งตัวไม่ทันมาอีกแล้ว วิ่งกลับมาทำไมให้โดน เห็นแม็ก ซอง ยิงไล่ตูดไปเลยนะ โดนไหมล่วง หนึ่งตัว ยิง โอ้โหถ้าไม่เล็งนี่โคตรกระจายอ่ะ
Taking the lead.
โอ้ยิงอะไรวะเนี่ย
Objective almost complete.
ต้องเล็งก่อน
Keep it up.
ไม่เล็งก็สุนโอ้โหไปหมดเลย แต่มัน ไม่ทันจริงจริง เสียทางขวา ยิงไล่หลังมาแล้ว นี่ไง ล่วงมาแล้วเพื่อนช่วย มาเล่นของหนักดีกว่า
Missile inbound.
3ตัว 2ตายยกกลุ่ม
Hunter killer drone deployed.
1ตัว ติดบั๊กมาเนี่ยวิ่งชนกำแพง ขอปืนแล้วกัน อ้าวซ้ายมือดวลกัน ล่วง เอาไหม ล่วงอีกที หลบหลังเพื่อนนี่แหละดีสุดซ้ายซ้าย ใจเย็นใจเย็นโอ้โห สลับปืนทันพอดีเปลี่ยนแม็ ก
We're almost there. Keep it up.
AK เปลี่ยนแม็กไม่ใช่ AK นี่หว่า1ตัวข้างหน้า ซอง เข้าทุกดอก ซ้ายมือมีไหม เงียบ ไปค่อยๆเดิน1ตัว ดันไป โอ้ยส่องเลย
UAV recon standing by.
ก็มา ดิ
Repeat, UAV recon is standing by.
มอบ
Friendly hunter-killer drone deployed.
โอ้ขึ้นฟ้าไปเลยไป
UAV online.
1ตัววิ่งไปแล้วมากับ โอ้ย ยิงอะไรวะเนี่ย นั่งให้เฉยเป้านิ่งยิงไม่โดนเลย ทิ้งปืนเปลี่ยนแม็ก เล็งมาแล้วลูกค้า
Predator missile awaiting orders.
ต้องพยายามเล็งช่วงกลางอกถึงหัวนะครับ เล็ง นี่ถ้าไม่เล็งก็คือไม่โดนอ่ะ1ตัว ขวา ล่วงล่วงสองเลย เปลี่ยนแม็ก มาดิวิ่งมาทำไม มาอีกแล้วเอ้ยมีด สลับมีดทำไมวะเนี่ยเก็บปืน ขวา
Hostiles have the hardpoint is ours.
ยิงจากข้างหลังเลยอะ
Hardpoint identified.
อีก เพื่อนเหรอนี่ว่านู่นไกลๆหนึ่งตัว ไม่ทันกลับมา
Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้ยกระสุนหมด มาดิมาดิมาดิ มาล่วง
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. UAV online. Hardpoint locked down.
เสียงขวาระเบิด
We've taken the lead.
มาแล้วลูกค้าไปกินก่อนเลยระเบิด อ้าวล่วงมาแล้ว ไม่ทันระเบิด โอ้เฉียวหัว โอ้เกือบตายไปเปลี่ยนไหม ไป อัดเข้าหน้าไปหงาย
Hostiles have the hardpoint.
วิ่งมาวิ่งมาทำไมเนี่ย ต้องมีอีกนั่นไงโอ้โหเต็มเลยวิ่งมาตายแท้ๆโอ้วิ่งตัดหน้าปืน ระเบิดหน้าหงาย
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
มีไหม วิ่งมาทำไมเนี่ย
UAV recon ready for deployment.
เปลี่ยนแม็ก เข้าไปหลบก่อน
Hostiles have captured the hardpoint.
เพื่อนนี่หว่า โดนเก็บไปแล้ว เปลี่ยนแม็ก ต่อไกลๆนู่น ระเบิดดีไหม ลองดู เข้าเลย วิ่งมา วิ่งมาอีกที สองเลยอะ
We've taken the lead.
เปลี่ยนแม็ก ขวาไม่มีซ้ายที่ประตู นั่นไงต้องมี ค่อยๆย่องไปไม่ต้องรีบ
Friendly deployed chopper gunner. UAV online.
โอ้กำลังยิงกันอยู่เลย มอบ เล็ง ล่วง ยิงไหมมาแล้วหนึ่งตัวเปลี่ยนแม็ก
Friendly hunter-killer drone deployed.
เล็ง โดนไปแล้ว ซ้ายมีล่วง
Hardpoint contested.
ขวา ไม่โดน
Hardpoint contested.
ขวาโอ้ยสลับมีดไกลๆมาดิมาดิ
Contested.
หนึ่งตัว
Hardpoint locked down. We've taken the lead.
วิ่งมาโดนแท้ๆ เล็ง
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
กดนอนทำไมวะเนี่ย
Hardpoint contested.
วิ่ง
Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้ย ผิดไปไกลๆหลังกล้อง หมอบไปก่อน
Hardpoint is ours.
ยืน มาแลกกันเลยแลกกันแลกกันไม่ตายเปลี่ยนแม็กเอาใหม่
Hardpoint contested.
ไม่โดน
Hardpoint lost.
ไม่โดนไม่โดนเลยเหรอวะ
Hardpoint down.
เปลี่ยนแม็กหลบก่อน ระเบิดชิงไหม โอ้ ไม่โดนเลย เสียงวิ่งมา
Hardpoint contested.
หนึ่งตัวสองตัวไม่โดน
We've taken the lead.
สไนสไนสไนแล้วไง เกือบตายเหมือนกัน โอเล่นเล่นยากกว่าสไนซอง เก็บสอง ส่องเลยไกลๆมีไหมหนึ่งตัว
Friendly hunter-killer drone deployed.
ไม่โดน ล่วง โอ้สไนอย่างแรงอ่ะแต่ยิงยาก ยิงไหม หนึ่งตัว อุ้ยเฉียวหัว เม็ดเดียวล่วงเลยอะ ซองล่วง
Spotted.
ค่อยๆไป หลังประตูมีไหม ส่องรอเลย นั่นไงต้องมี ไปแอบทำไม วิ่งมาให้โดน เซตสโมกไหมเนี่ย ช่อง
Taken the lead.
<laughs> สลับแม็ก อ่ะเปลี่ยนเป็นปืนโอเค ไปวิ่งหาลูกค้าต่อ เสียงใกล้ๆมาดิ ล่วงสลับแม็ก
Friendly XS-1 Goliath incoming.
เสียงใกล้มากเลย
Friendly XS-1 Goliath is landing.
มาดิเก็บ2ง่ายไป
For deployment.